หมายังรู้คุณคน แต่ทำไมคนจึงไม่รู้คุณท่าน มาลองดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
พ่อแม่มีบุญคุณอะไรกับเรามาบ้าง
ไม่มี ถ้าตอนนี้แม่กำลังดูอยู่แม่อย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรให้มึงตั้งเยอะไม่มีเลยเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่ได้มีบุญคุณกับลูกและสิ่งดีๆที่ทำให้กันเนี่ยมันเรียกว่าอะไรที่ไม่ใช่บุญคุณอย่าเพิ่งตกใจนะแม่ คือนับเป็นบุญคุณไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ขั้นพื้นฐานที่พ่อแม่ต้องมอบให้บุตรอยู่แล้วปัจจัย4ขั้นพื้นฐานอะไรเงี้ยหรือว่าสภาพแวดล้อมสังคมรอบข้างหรือว่าการให้การศึกษาอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบโดยที่ไม่นับเป็นบุญคุณเหมือนกับการที่เราเลือกที่จะเลี้ยงหมาแมวเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับเลือกที่จะมีลูกเราเลี้ยงแมวเราให้อาหารให้ที่อยู่มันให้สภาพแวดล้อมที่ดีกับมันแต่เราเคยคิดทวงบุญคุณหมาแมวหรือเปล่าผมว่าตรงนั้นมันก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่าเราเป็นคนเลือกเองที่จะมีบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงเอาลูกไปเทียบกับหมาแมวเนี่ยนะแม่งเทียบกันไม่ได้ผมจะบอกอะไรให้นะบางครอบครัวมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยบางครอบครัวเนี่ยไม่ได้รักลูกเท่าบางครอบครัวที่เขารักหมาแมวด้วยซ้ำคำว่าบุญคุณเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นบุคคลหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีพันธะทางด้านการดำรงชีพต่อกันอย่างพ่อแม่เนี่ยนับเป็นบุญคุณไม่ได้เพราะว่ามีพันธะที่ทำให้เขาเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้เลือกครูในโรงเรียนเงี้ยนับเป็นบุญคุณไม่ได้เพราะว่ามีพันธะว่าเขามีตำแหน่งที่เป็นครูและรับเงินเดือนในโรงเรียนแต่ในส่วนที่สามารถนับเป็นบุญคุณกันได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นญาติที่ไม่ใช่เป็นพ่อแม่เราเนี่ยไม่ได้มาเลี้ยงดูเราด้วยนะส่งเสียเงินให้เราเรียนโดยที่เราไม่ต้องไปชดใช้คืนไม่ต้องไปกู้หนี้กยศอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนับเป็นบุญคุณได้เพราะไม่ได้มีพันธะการดำรงชีพต่อกันพี่ข้างบ้านเห็นเราใกล้สอบแล้วมาช่วยเราติวมันจะไม่เหมือนกับครูนะอย่างเงี้ยก็คือนับเป็นบุญคุณได้หรือแม้แต่กระทั่งเราเดินเดินอยู่เงี้ยแม่งมีคนข้างๆแบบเฮ้ยคุณระวังเหยียบขี้หมาแล้วเราไม่เหยียบขี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนับเป็นบุญคุณได้เพราะเราไม่ได้มีพันธะต่อกัน
เป็นไงบ้างคะ เห็นแล้วน่าตกใจมากเลยนะคะ หมายังรู้จักคุณคน แล้วทำไมคนจึงไม่รู้จักบุญคุณนะคะ วันนี้จะเล่าเรื่องหมาที่รู้จักบุญคุณให้ฟังนะคะ ในสมัยพุทธกาลมีชาวนา7คนเป็นพี่น้องกันนะคะ น้องชายคนเล็กได้ไปทำนาที่ท้ายไร่นะคะ ขณะนั้นนะคะ งูเหลือมได้รัดสุนัขจิ้งจอกอยู่ ชาวนาเห็นเข้าจึงเกิดความสงสารนะคะ ก็เอาไม้ตีไล่งูเหลือม แต่ปรากฏว่างูเหลือมคายจากสุนัขจิ้งจอกก็จริง แต่กลับมารัดชาวนาแทนนะคะตอนนั้นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ก็อยากจะช่วยชาวนาคนนี้นะคะ ก็เลยวิ่งไปที่พี่ชายทั้ง6คน แล้วก็คาบเอามีดมา ชาวนาทั้ง6คนที่เป็นพี่ชายก็คิดว่าสุนัขจิ้งจอกขโมยมีดนะคะ ก็เลยวิ่งตามมา พอสุนัขจิ้งจอกเห็นว่าพี่ชายตามมาจนใกล้จะถึงงูเหลือมแล้วนะคะ ก็ทิ้งมีดแล้วก็หนีไปนะคะ พี่ชายจึงใช้มีดฆ่างูเหลือมแล้วก็ช่วยน้องออกมา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สุนัขจิ้งจอกรู้คุณที่เขาทำแก่ตนก็คือว่าชาวนาเนี่ยได้ช่วยเอาไม้ตีไล่งูให้เขาก่อน แล้วเขาก็รู้ว่าบุคคลเนี้ยนะช่วยเหลือตนจึงได้วิ่งไปหาพี่ชายอีก6คน แล้วก็ทำเป็นคาบมีดเหมือนดังขโมยมีดมาเพื่อให้พี่ชายทั้ง6มาช่วยนั่นเองนะคะ อย่างนี้นะคะเรียกว่าหมาตัวนี้นะคะมีความกตัญญูกตเวทีนั่นเองค่ะหมายังรู้จักคุณคนแต่ทำไมคนจึงไม่รู้จักบุญคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ถูกต้องนะคะหรือได้รับการอบรมสั่งสอนแล้วแต่ว่าสั่งสมความเห็นผิดมาจากอดีตชาตินั่นเองนะคะ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าบุคคลที่หาได้ยากในโลกก็คือบุพการีบุคคลและก็กตัญญูกตเวทีบุคคลนะคะสองบุคคลนี้ก็หาได้ยากในโลกนะคะบุพการีบุคคลก็คือคนที่ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นก่อนนะคะแบบนี้ก็หาได้ยากในโลกสองนะคะกตัญญูกตเวทีการที่จะรู้คุณท่านว่าท่านทำประโยชน์ให้แก่เรามีอุปการะแก่เราบุคคลที่รู้คุณอย่างนี้ก็หาได้ยากในโลกเช่นกันค่ะ จะยกตัวอย่างพระสารีบุตรผู้มีความกตัญญูกตเวทีนะคะในการนั้นราธพราหมณ์นะคะอยากบวชแต่ว่าไม่มีใครบวชให้นะคะพระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่ามีใครระลึกถึงคุณของราธพราหมณ์ได้บ้างนะคะพระสารีบุตรบอกว่าข้าพระองค์ระลึกได้พระเจ้าค่ะราธพราหมณ์เคยถวายข้าวทัพพีหนึ่งแก่ข้าพระองค์พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่างั้นเธอควรอนุเคราะห์ราธพราหมณ์ไม่ดีหรือนะคะพระสารีบุตรบอกว่าดีพระเจ้าค่ะจากนั้นก็ได้บวชให้กับราธพราหมณ์นั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าแม้ฆราวาสใส่บาตรให้พระคุณเจ้าถ้าพระคุณเจ้านะคะมีปัญญาก็จะรู้ว่าฆราวาสเนี่ยมีอุปการะแก่เรานั่นเองนะคะดังนั้นบุญคุณก็คือความดีทำประโยชน์ให้แก่กันและกันมีอุปการะแก่กันและกันไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะสิ่งไม่มีชีวิตเช่นต้นไม้แม่น้ำแผ่นดินนะคะเช่นแผ่นดินนี้ที่เรายืนเดินนั่งนอนอยู่ได้นะคะเพราะบรรพบุรุษรักษามาเราระลึกถึงคุณของบรรพบุรุษแบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูนั่นเองนะคะดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าบุคคลนั่งนอนใต้ร่มเงาของไม้ใดไม่ควรหักลานกิ่งต้นไม้นั้นนะคะเห็นไหมคะว่าพระพุทธองค์สอนให้มีความกตัญญูแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพ่อแม่ที่มีคุณมากนะคะดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าพ่อแม่นั้นมีอุปการะมากแก่บุตรนะคะการที่บุตรจะตอบแทนพ่อแม่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เพียงแค่การให้ข้าวให้น้ำหรือดูแลท่านนะคะยังจะต้องให้ท่านมีศรัทธามีทานศีลภาวนาในศาสนาด้วยนะคะจึงจะชื่อว่าตอบแทนนะคะ ดังนั้นคนดีผู้เป็นบัณฑิตจึงมองเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตว่ามีอุปการะแก่ตนนั่นเองนะคะดังนั้นบุญคุณจะมีคุณมากคุณน้อยก็อยู่ที่ความบริสุทธิ์ด้วยนะคะเช่นพระพุทธเจ้ามีคุณมากเพราะพระองค์มีพระเมตตาอยากจะให้สัตว์โลกทั้งหลายพ้นจากทุกข์นะคะไม่หวังผลประโยชน์ใดๆจากทุกคนดังนั้นพระองค์จึงมีคุณมากนะคะสองนะคะพ่อแม่มีคุณมากเพราะพ่อแม่ไม่หวังประโยชน์ใดๆกับลูกนั่นเองนะคะคุณครูก็มีอุปการะแก่ศิษย์นะคะแม้ท่านจะได้รับเงินเดือนมาก็จริงนะคะแต่ว่าท่านก็มีความอุปการะแก่ลูกศิษย์นะคะสอนด้วยหวังว่าลูกศิษย์จะได้ความรู้นะคะ ดังนั้นลูกศิษย์จะต้องรู้คุณของคุณครูนะคะ ว่าพอได้คุณครูสั่งสอนมา เราจึงเป็นคนดีเราจึงมีความรู้นะคะ ฉะนั้นนะคะ การที่จะมีคุณมากคุณน้อยก็อยู่ที่ลำดับของความบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีคุณมากพ่อแม่จึงมีคุณมากเพราะมีความบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ บุญคุณจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ด้วยนะคะ เช่น พระพุทธเจ้ามีคุณมาก ไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนจากสัตว์โลกนะคะ พระองค์มีพระเมตตาหวังว่าสัตว์โลกจะพ้นจากทุกข์นะคะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงมีคุณมากนะคะ ต่อไปพ่อแม่ก็มีคุณมาก มีคุณมากเพราะอะไรคะ เพราะว่าพ่อแม่ทำสิ่งใดๆให้แก่บุตรนะคะ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะคะ ยิ่งมีความบริสุทธิ์มาก ก็ยิ่งมีคุณมากนั่นเองนะคะ ต่อไปครูบาอาจารย์ก็มีคุณ บางคนบอกว่าคุณครูรับเงินเดือนมา ไม่เห็นจะมีบุญคุณตรงไหนเลย เขาก็สอนแล้วก็รับค่าจ้างนะคะ จริงๆ แล้วคำว่าบุญคุณก็คือคุณประโยชน์นะสิ่งที่ทำดีต่อกัน มีอุปการะแก่กันทำประโยชน์ให้แก่กันและกันนะคะ ดังนั้นความบริสุทธิ์ของคุณครูอาจจะไม่เท่ากับพ่อแม่ แต่ก็มีคุณนะคะ มีคุณที่รองลงมานะคะ ให้ความรู้นะคะให้ปัญญานะให้เป็นคนดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนดีผู้เป็นบัณฑิตนะคะ มีความกตัญญูรู้คุณของท่านก็รู้ว่าเรามีปัญญาได้เพราะครู เราเป็นคนดีได้เพราะครูอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นคุณครูก็มีคุณ แต่เป็นคุณที่รองลงมาจากพ่อแม่นะคะ เนื่องจากมีตัวแปรก็คือความบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ พ่อแม่นะคะให้สิ่งใดๆแก่ลูกนะคะ ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่คุณครูนะคะอาจจะมีอามิสบ้าง แต่ก็ชื่อว่ามีคุณมากเช่นกันนะคะ แต่ก็รองลงมานะคะ ตามลำดับของความบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปเจ้าของบริษัทหัวหน้าและลูกน้องก็มีบุญคุณนะคะ เช่น ลูกน้องนะคะ กินดีอยู่ดีได้เงินเดือนนะคะทำงานที่บริษัทนี้มานานแล้วนะคะ ก็รู้คุณว่าเราได้บริษัทนี้ได้เจ้านายนี้นะคะ เราจึงมีกินมีใช้นะคะ การที่เราระลึกอย่างนี้เท่ากับเรารู้คุณของนายนะคะ ส่วนนายจ้างนะคะก็คิดว่าเราบริษัทเราเจริญเติบโตได้เพราะมีลูกน้องนะคะ ก็มีการตอบแทนลูกน้องเป็นโบนัสบ้างเป็นอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้นะคะนายก็ถือว่านายน่ะรู้คุณของลูกน้องนั่นเองนะคะ ต่อไปแม้สัตว์เดรัจฉานก็รู้คุณคนได้นะคะ เช่นเราเลี้ยงสุนัขไว้นะคะ เวลามีโจรมีผู้ร้ายมีสัตว์ร้ายจะมาทำร้ายเรานะคะ สุนัขเขาก็จะปกป้องเรานะคะ อย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าสุนัขเนี่ยรู้คุณคนของนาย เพราะนายเนี่ยให้ข้าวให้น้ำเขากินนะคะ ให้ที่อยู่เขาเขารู้คุณนะคะเขารักนายเขาก็ปกป้องนะคะ ไม่ให้โจรผู้ร้ายมาทำร้ายเรานะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมาเนี่ยรู้คุณคน ส่วนคนเนี่ยรอดมาได้ปลอดภัยก็ต้องรู้คุณหมาด้วยนะคะ <laughs> ดังนั้นนะคะ การรู้บุญคุณรู้คุณคนก็คือการรู้ว่าสิ่งนี้นะคะเขามีอุปการะแก่เรา เรามีอุปการะแก่เขา เขาก็มีอุปการะแก่เรานะคะ ดังนั้นคำว่าบุญคุณก็คือสิ่งดีมีประโยชน์ที่ทำให้แก่กันและกัน อุปการะแก่กันและกัน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะ การจะมีคุณมากก็ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์นะคะ อย่างเช่น พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ก็จะมีความบริสุทธิ์มาก เพราะไม่ได้หวังสิ่งใดๆตอบแทนนะคะ พ่อแม่มีคุณมาก เพราะว่าไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนนะคะ ส่วนสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์แก่กันและกัน ก็ชื่อว่ามีบุญคุณเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีการทำประโยชน์ให้แก่กัน มีการอุปการะแก่กันและกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้นะคะ ถ้ามีปัญญานะคะ ก็จะเห็นว่ามีบุญคุณแก่เราทั้งนั้นเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีนะคะ รู้คุณท่านแล้วก็ตอบแทนคุณท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ